เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel kdsnc นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 นะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า New Game เลยนี่ อ่า นี่นี่ Dragon History นะครับ เราจะมาเล่นอย่างนี้ ระดับยากไปเลยจะได้มันๆ ผมอาจจะมีการพูดคำหยาบนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ส่วนพวกนี้ผมจะกดข้ามไปเลยนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ แม่งทุเรศเลย เอ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย เฮ้ย ให้ตายสิวะ พี่ชายหาอะไรวะเนี่ย โดนไปหมาเจ้าพี่ภพ โดนไปเด้ มาแล้วพิกโกโล ปัดดิ ปัด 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 โดน เออ โดน เจ็บปะล่ะ น่า อ่า เจ็บไหมครับ เอาล่ะ เดมอนเวฟ โอ้โห เอ้ย ปั๊บ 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 เอ้ย เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เฮ้ย เอาโดนอีกรอบนึงแล้วกัน โดนอีกรอบนึง ซึ้งไหมล่ะ ผมว่ามันถึกมากเลยนะ เออ เออ อืม อืม อือหือ อ่า พูดมากว่ะ โดน เฮ้ย อะไรวะ พลังขึ้นเตา สะกิดจิ๋มหมามัน คุย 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 เออ ต่อยไม่เข้า ทุเรศมาก อือหือ
This different.
พี่ครับ โหไปไหนพลังขึ้นเต่าไปดิ โดน
Goku, do you have any special attacks I don't know about?
เอ้ย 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 อะไร วะ
Hang in there as long as you can.
พลังขึ้นเต่า กระเด็นไปซะ
What's that? Ridiculous!
มา พลังขึ้นเต่า
Daddy's coming to rescue you.
อืม มา มา เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย พี่ชาย โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ต่อยกูไม่ ตัวตัวกูไม่นอกจอ
Sorry to keep you waiting.
อือหือ <laughs> พุ่งไปหามาโดนซัดกลับทีเดียวเลย ใจเย็นเนี่ย เอ้ย ไปตายหาซะ Special Beam Cannon สมน้ำหน้า ชนะนะครับ เย้ ขออนุญาตเซฟนะครับ นะ
This is the fight for the
นับปะอะ
The Saiyan now.
มาเหอะ นับปงนับปะอะไร กลับปงกลับปะมาเหอะ
Let me handle them. I'll put all five of them away in the blink of an eye. Uh, the, the ground is shaking!
มา ไอ้สามตา ต่อยเข้าไหม เออ ต่อยเข้าครับ โอ้โห อะไรวะ
Oh, no idea.
อือหือ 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 อือหือ
It'll soon be the end for you.
โดนเนี่ย อืม พลังดัชนี เจ้าสื่อสู้ไม่ได้แน่เลยจริงๆ ในหนังเจ้าสื่อก็ระเบิดตัวใช่ไหม นี่ เราเข้าไปต่อยไม่ไหวหรอกถ้าเราใช้เจ้าสื่ออะ อืม
That was a stupid thing to do. Looks like you still don't
โดนไปอีกทีนึง อีกทีนึง อืม
Farewell, Tien. Please don't die.
แล้วเจอกันใหม่นะเทียน พี่เทนชินฮัง ลาก่อนพี่เทน ตูม มาแล้ว
It can't be.
เทนชินฮังโมโหแล้ว
That's awful. Chaozu sacrificed
ขอเวลาชาร์จแป๊บนึงเนี่ย
Chaozu has already been brought back once with the Dragon Balls. He can't Never be brought back again!
โอ้ย อือหือ
Friend,
โอ้ย โอ้ย
in the next world.
เอาไง ไหวไหมเทนชินฮัง โดน ปืนใหญ่พลังจิตที่แท้จริง ที่แท้จริง ที่แท้จริง
Soon be the end for you.
อ้อ
No.
อะไรวะ อ๋อ งั้น ก็
Piccolo, run! I'll try to hold him off somehow until my dad gets here. I've got no choice.
เฮ้ย โดนอีกที โดนอีกที โดน โดน โดน
Be able to amuse me for a while.
อะไร กาป่า ท่าเฮียอะไรชื่อโคตรเสี่ยวเลย โอ้ย อ๋อฮะฮะ สงครามฟิงค์หรือไงฮะ
You know, your old man is pretty cold.
โอ้ย
Son die like this?
ไอ้งั่งเอ้ย โดน โดน โดนนี่ไง โดน อ๋อ นี่พิกโกโลตายนี่เอง เออว้าคุณพิกโกโล ทำร้ายคุณพิกโกโลเหรอ โอ้ย
Die just yet.
อะไรฮะ นับป่า โอ้ย นับป่าเหรอ
Piccolo, I'm sorry.
ชื่อแม่งก็ทุเรศแล้ว โดน โดนเต็มๆ ความโมโหของโกฮังเนี่ยเป็นยังไงล่ะ เออ full power ลดแค่เนี้ย
You're pretty good. Goku!
มาแล้วสุดหล่อ หมัดเจ้าพิภพอ้าว เฮ้ยเฮ้ยพลังกับปะ มันก็สวนกลับไปด้วยหมัดเจ้าพิภพสิครับ รออะไรล่ะ หืม พลังขึ้นเต่าอีกทีนึง เป็นไง ซึ้งอะเดซึ้งอะเด
Awesome. Really awesome, Goku.
อืม โดนนี่ โดนเป็นชุด โดนเป็นชุด อะไร อะไรนะปะ โดน ตาย ตาย อย่างงี้ต้องตาย พลังขึ้นเต่า เต็มที่ เอ้ย พลังขึ้นเต่าชาร์จเต็มกำลัง อืม เอออะ เบจิต้า ช่วยฉันด้วย ดูถูกซุนโงกูมากไปแล้ว ต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นศึกตัดสินสินะครับ มา พร้อมแล้วครับ เราไม่อ่านอะไรทั้งนั้นครับ เราอ่านไม่รู้เรื่อง
All right. There won't
เราใช้สัญชาตญาณอย่างเดียว
Let me show you the power that no amount of hard work can overcome!
โอ้โห ได้ดราก้อนบอลหนึ่งลูก โคตร lucky lucky มาก lucky จริงๆ เบจิต้า เบจิต้า เออ ขอเอาเต็มที่หน่อยแล้วกัน เอ้ย โอ้โห มันก็เอาเต็มที่ครับ เอ้ย เวละ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น บ้าเอ้ย พลังขึ้นเตา มา นี่ก็รู้ว่าใครเก่งกว่ากัน
Injured. I've been injured by this low-class scum!
นักรบชั้นเต่าอย่างแก ไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก
I won't stand.
อะไรกระสุนกาลิกจะเจอกับพลังขึ้นเต่าอีกรอบนึง
It's just like
นี่ไง ซึ้งซึ้ง
I won't stand for it. I will not stand for this!
โอ้ย อืม มาเบจิต้า อวดดีนักใช่ไหมฮะ อวดดีนักใช่ไหมเอ้า
If that's really the best, then I'm more than disappointed.
อวดดีนักใช่ไหมฮะ อวดดีเหรอ เจอหมัดเจ้าพิภพ เฮ้ย แย่แล้ว โอ้ย เวนเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อื้อหือ โหอะไรวะกำลังเตะเลยอะ ดูความเหี้ยเลยครับ
What's wrong? Running away? I am the Saiyan Prince, a super
มา ซุปเปอร์กาลิกันนะซุปเปอร์กาลิกันซุปเปอร์กาลิกัน นี่ จอยแม่งจะพังก็เพราะงานนี้แหละครับผม โอ้โห แม่ง โอ้โห อะไรอะ โอ้ เฮ้ย ไป ซึ้งซึ้ง อื้อหือ บ้าเอ้ย โอ้โห ขอให้มา เอ้ย โอ้โห อุตส่าห์ตั้งท่าเตะอย่างดีมะเอ้ย ใจเย็นเนี่ยเบต้า โอ้โห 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 เบต้า ไอ้งั่งเอ้ย โอ้โห หยิ่งนักใช่ไหมฮะ ความหยิ่งยโสของมึงนั่นแหละ จะทำให้มึงตาย เสร็จกูละ เบจิต้า โอ้โห งั้นต้อง จัดไป ตายซะ ปล่อยไม่ทันหรอก เรียบร้อย yes
I finally made it.
ชนะต่อเนื่องเลย
I almost thought I was done for.
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือได้ดราก้อนบอลมาตั้งหนึ่งลูก
Thanks to Goku, the Earth is saved.
ขอบคุณโงคุน
Relying on the Dragon Balls on the
โงคุนช่วย โลกเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง ใครสนนะ เล่นอย่างเดียวครับ เนื้อเรื่องเรา เนื้อเรื่องจริงทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะ ทุกคนน่าจะเคยดู เป็นการ์ตูนมาก่อน
Hey, we meet again. You'll sh- I want to see the new scenario.
นี่เราได้ฟิเซอร์ Saga กับสเปเชียล Saga
The Frieza, Vegeta, King Kai, Vegeta, the Frieza Saga. That Vegeta, the Frieza Saga.
ฟิเซอร์ Saga ไว้คราวหน้านะครับ แล้วก็
You can compete.
นี่นะ
This is a serious one-on-one match.
ถ้าทุกคนอยากให้ผมแบบว่าใช้ตัวอะไรสู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้นะ แต่บอกว่า ให้ผมใช้ตัวอะไรก็ได้ห้าตัวสู้กับตัวอะไรก็ได้ห้าตัวนะ เล่นแบบทีม ผมจะใช้ห้าตัว คอมจะใช้ห้าตัวนะ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอของผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ